สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัฐวิยาพุทธซ้อน ชื่อเล่นชื่อเอิญ เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดศาลามีชัย เทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้หนูจะไปทำกิจกรรมอะไร ขอเชิญทุกท่านไปดูได้เลยค่ะ วันนี้หนูจะพามาดูถังขยะเปียกที่บ้านค่ะ นอกจากที่บ้านหนูมีถังขยะเปียกแล้ว หนูยังมีการคัดแยกขยะอีกค่ะ โดยขวดพลาสติก หนูจะคัดแยกไว้ในถุงดำค่ะ ถังขยะทั่วไปจะอยู่ในถังนี้ค่ะ และนี่จะเป็นขวดแก้วค่ะ
เอ่อที่นี่ เรียกว่านาโพ
เรามีการเชิญชวนให้คัดแยกขยะทั้งที่วัดที่บ้านและที่โรงเรียนค่ะ วันนี้หนูได้มาเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล ตามหลักพระราชดำริของนายหลวงรัชกาลที่สิบ สืบต่อยอดจากนายหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ หนูอยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกท่าน รณรงค์เก็บขยะและแยกขยะให้ถูกประเภทค่ะ หนูจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการคัดแยกขยะ เนื่องจากโรงเรียนของหนูมีนักเรียนจำนวนเยอะ และมีถุงนมจำนวนเยอะค่ะ อัฐภิญญาอาสาสมัคร หนูน้อยรักโลกสวยด้วยอาสา สิ่งแวดล้อมดินน้ำและผืนป่า รู้คุณค่าให้คงอยู่คู่ถิ่นไทย ร่วมจัดการดูแลเรื่องขยะ ไม่ทิ้งคะปนกันคัดแยกได้ เขียวเหลืองแดง น้ำเงินส้มอย่างเข้าใจ ลดภาวะมลพิษได้อย่างยั่งยืน ขอเชิญชวนทุกท่านมาเป็นอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกด้วยกันนะคะ